เปิดอยู่กลาง สวนยางเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ ไร่นิคมนะครับไร่ของพี่ชาย ได้ยินเฒ่าแม่บอกว่า บักม่วงหิมพานต์นะครับ ตัวอยู่ เอ่อ ริมหนองสา อ่า เป็นหน่วยหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนี่ครับ ใกล้ๆนี่แหละ ได้ยินเฒ่าแม่เว้าสองเทื่อ มื้อนี้ก็เลย นะครับ เข้ามาธุระ มาส่งลูกเรียนพิเศษนะครับ เลย ได้แวะมาเบิ่ง เฒ่าแม่ว่ามันบ่ทันได้ สุกดอกครับ แต่ว่า มันเป็นในหลาย มันติดหลายว่าซั้น จับหลาย อู้ พวงนี้คืออยู่ครับ สิคือคืออยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใด เฒ่าแม่ว่าหลายแบบ ไอ้ต้นสีเหลืองอยู่สวนกุดโง่เลยว่าซั้น เอ้า มาแต่ไสน้อ หมาใครน้อ มันลอยเราเด้เว้ย อืม นี่ครับใกล้น้ำ จับหลายคือว่าอยู่ แต่ว่ามันก็ พวงละหกละเจ็ดนี่แหละครับ เนี่ย คือพวงนี้ก็หลายอยู่ เออ เดี๋ยวเราเบิ่งให้มันอ้อมนะครับ ยามโลนก็โลนลงหนองสา ทางพู้นมีหน่วยแดงแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเบิ่งครับ ฝั่งทางพู้น อู้ แฮ่งใกล้น้ำแฮ่งหลายบ่กัน นี่ครับมัน ลงมาจั่งซี้ เห็นทั่วไปครับพวงละประมาณ สี่ห้าหกในนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งฝั่งพู้น เริ่มสุกแล้ว อู้ ปลาคือจุบจับจุบจับอยู่พูดน่ะ อุ้ย คือ ปกติสิบ่จุบจับจุบจับแนวนี้นะครับ ว่าหันก็มีปลาแล่นออกไปจากข้างนี่ แสดงแสดงว่าปลามีเนี่ยครับ พี่กายนี่สูบอยู่ มีขี้งัวพร้อม เริ่ม สุกก็มี นะครับหน่วยแดงแล้วก็มี แต่ว่าน้อยๆก็มี ส่ำปลายก้อย โอ้ย นี่ต้นนี่บ่เราเห็น นี่ครับสิบเป็นสิบสิบเลย พวงนี้ อ่า พวงละสี่ละห้าก็มี นี่ครับโลน ก็ลงน้ำนะครับ มันฟูน้ำอยู่บ่ นะครับนั่น นี่ครับเห็นสองสามหน่วยละ ตกอยู่ขอบสี่หน่วย ห้าหน่วย อุ้ยมันโลนหลายเลย <laughs> นี่ครับ โลนหลายแล้ว นี่ แต่ว่ายังสิบ่เก็บอู้กบกบ <laughs> ถ่ายบ่ทัน กบมาแต่เทิงพุ่นนะครับ ครับหน่วยแดง ซีเมนต์พ่วงนี่ครับลงเป็นทางไปนี่ หน่วย ลงลงเป็นพวงครับ นั่นแดงๆนั่นข้างล่างก็มีอีก แต่ทำบอนเก็บนะครับต้นนี้ประมาณสิบหน่วย ต้นนี้ก็บ่ใหญ่แฮง นะครับจับแล้วบ่ใหญ่ปานใด เห็น ได้เห็นอยู่พวงหนึ่งสองพวงนะครับ พวงละสิบโอ้ยนี่นี่ นี่ นี่ เกือบสิบครับ ต้นทั้งนี้ โอ้ ยังหน่อยซื่อๆครับแต่ว่าหลายอยู่ หลายอยู่ โอเค โอ้ ก็มีให้เห็นอยู่ครับห่างๆอยู่ แต่ว่าพวงละสิบเห็นอยู่ต้นหนึ่ง ประมาณ ปลายเดือนนะครับน่าสิเริ่มเก็บ ปลายเดือนมีนา สูบอีกอยู่บ่ปีนี้ คือจุบจับจุบจับคือนะครับ เป็นตามีป่าอยู่ โอ้ โอ้นี่ครับ ต้นนี้สิคือคือบาดแต่ว่าเดลงในน้ำพุ่น มันเฟื่อยลงในน้ำพุ่น เออ หลายอยู่ครับดกอยู่ เอาแต่อ้อมน้องสานี่แหละ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีก นะครับ สวนเดียวกันนี่แหละของไอ้ชายคือกันแต่ว่าอยู่ฝั่งลุ่มพุ่นนะครับ มัน เพิ่นบ่ได้ปลูก บ่ได้ปลูกยางนะครับ เพิ่นปลูกไผ่กับ มะม่วงนี่แหละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ ยางน่าสิปิดแล้วนะครับตอนนี้ กลางเดือนมีนานะครับ อาจสิบ่ค่อยออกแล้วหรือจั่งใด เมื่อวานก็ได้ยินข่าวว่า ราคาลดลงแล้วนะครับ สำหรับราคาขี้ยาง ช่วงก่อนสิเบิดเนี่ยขึ้นมาช่วงหนึ่ง แล้วก็ลงแล้วนะครับ นี่ครับย่างมานิดเดียวก็ฮอด ยางอีกประมาณ สามสี่ แถวก็ฮอดนะครับ ใกล้ๆกัน เป็นหม่องที่น้ำท่วมถึงนะครับ แนมทางไกลมีหน่วยสุกล่ะ ตัวเทิงนี่เป็นบักม่วงนะครับ มะม่วงหิมพานต์ ใต้ถัดออกไปก็เป็น หน่อไม้นะครับกอไผ่ ซึ่งถูกฝนแล้วรอบหนึ่ง นะ ก็สิเก็บก็ได้อยู่ครับ นี่ข้างล่างสุกละ พวกหล่นก็หล่น หล่นก็หล่นแล้วนะครับข้างล่างพุ่น แต่ว่ามันบ่ทันหลาย โอ้ มีให้เห็นหลายอยู่ครับ ตั้งแต่น้องสามา มาฮอดนี่ก็ยังของพี่ชายอยู่นะครับ สวนพี่ชายเฮามาแอบ ลักถ่ายเบิ่งนะครับ มัน มันเอ่อ มันดกบ่ปีนี้นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ บางต้นเป็นพันธุ์ในใหญ่นะครับ น่าสิเป็นพันธุ์สีเกตนะครับ ศรีสะเกษอิหยังสักอย่างนี่ล่ะเป็นพันธุ์ในใหญ่นะครับส่วนมากของสวนนี้ นะครับ เริ่มล้นแล้วสุกหลายแล้วครับ แดด แดดบักคับเลยบักคักเลยครับช่วงห้าโมงเช้า ช่วงสายนะครับช่วงเช้ามานี่ ครึ้มตลอดนะครับครึ้มจนฮอด สี่โมงนะครับ วันนี้พอได้แดดแล้วก็ ยาวเลยครับ บ่แน่ใจว่าใกล้สิเที่ยงยังนะครับตอนนี้ อาจจะประมาณห้าโมงครึ่งแดด ยังคัก นี่ครับ กอไผ่ ก็ยังบ่มี บ่มีหน่อนะครับฝนบ่ทันแห้ง บ่ทันเร่งฮะก็ตกมาบาทเดียว เทื่อเดียว ไอ้หมีมาเฮ็ดคันคูไว้บ่ นะครับบางเทื่อไฟก็เข้ามาไฟเข้ามาแล้วนะครับช่วงหนึ่ง แล้วก็มาไถไว้ข้างๆไว้ เดี๋ยวเรา เรานำคันคูไอ้คันกันไฟนี่ไป นะครับถ้ามาอีหลีก็จักสิได้บ่ได้ดอกแต่ว่าก็ ถ้ามาทันกันน่าสิพอหามได้ครับนี่ มันมีช่องว่างประมาณ สามสิบเมตรครับแต่ว่าถ้าข้ามมาแล้วก็ ใบไผ่ก็หนาเหลือเกินนะครับ เคยไหม้ขึ้นไปฮอดเทิงพุ้นนะครับ อ๋อแต่ก่อนปลูกยางอยู่ ปลูกยางแล้วบัดนี้ไฟเข้ามาครับ ไฟเข้ามาพู้นก็เลย คันปลูกยางก็บ่ทันหมู่แล้วก็เลยปลูกบักม่วงอ่ะจื่อได้แล้วครับ ประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วไฟเข้ามา อือ สีคือแจ๊ดแฮง นะครับใน ในค่อนข้างใหญ่ นะครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มเก็บได้แล้วครับ พวกโลดก่อนก็มีแน่แล้วนะครับ กลางเดือน กลางเดือนก็เก็บได้เลย ก็ไผ่ก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณเกือบสิบกอนะครับอยู่นี่ ไผ่กิมซุง เป็นจั่งใดทางนี้เดี๋ยวเราไป นำคันกันไฟ ช่องกันไฟนะครับ ไอ้มีแล้วก็ไถๆดันๆนะครับ จากมือนะครับช่วงกลางเดือนนี่แหละที่ให้หมีไป ดันหญ้าอยู่ อยู่หลังหม่องเฮ็ดงานนะครับ เพิ่นว่าให้ไปดันให้มันอยากรกแหน่หญ้าสูง มันแห้งแล้วล่ะครับสิให้เพิ่นไปดัน ปรับที่จักหน่อย หลักๆก็คือดันหญ้านะครับเดี๋ยวเราจั่งเบิ่งอีก ไอ้มีว่างมื้อใดนะครับ แต่น่าสิในเดือนนี้ล่ะ ยังเป็นดอกซื่อๆครับบ่ทันจับ ส่วนมากยังเป็นดอกอยู่ อ้าว โอ้ย หาเคยเป็นนี่ บ่ทันได้บานอยู่ก็มีครับนี่มีแต่รุ่นใหม่ โอ้เป็นซ่า ส่วนนี้ซ่ากว่าหมู่แน่ นะครับ โอ้แทบสิบ่ค่อยเห็น ถ้าคือสวนกุดโง่ก็เป็น อันนี้ฮะก็เป็นดอกใหม่ๆอยู่ครับนี่ ฮะก็จับดอก โอ้ย พวงนี้ ว่าเป็นซ่าบางพวงก็ บางพวงกับไว้ก็มีครับนี่ ในใหญ่พร้อมนะครับพวงนี้ประมาณสิบ นี่ นั่นแนวนี้ครับไอ้หมี เฮ็ดแนวไว้ บักม่วงบักม่วงก็จับหน่อยนึง กำลังซ้ำหัวอีโปะ เป็นแต่ดอกก็มีทั้งคน โอเคครับสวน หลังโรงเรียนนิคมนะครับ ประมาณนี้มีกอไผ่อีก อ่าหิมน้องสานี่ก็ประมาณ สามสี่ กอนะครับ ถ้า ถ้าอันนี้มากก็หลายแห่งนะครับมาเอาเทื่อละ เทื่อละเข่งก็น้อยไปนะครับถ้ามันออกพร้อมกัน ใส่หลังรถนะครับไปเทหลังรถแล้วขน ประมาณ สองสาม เข่งพุ่นล่ะครับเข่งใหญ่ๆนั่น ถ้ามันเป็นพร้อมกันโอ้ถึกอย่างเดียวนี่ ถึกหางรถไถบ่ <laughs> โอ้ถึก ถึก พันหน้า ใบหน้าบ่ โอ้ฉีกเลยเอาเฮ็ดแนวไว้ครับ เนี่ยยังเป็นดอกอยู่ บ่ทันจับเลย ดอกฮักกะบาน บางต้นก็ซ่าโคนพร้อมครับ พอได้สี่ห้าปีก็เริ่มโคน เริ่มล่มนะครับ บางหน่วยก็สุกแล้วนะครับ โอ้ต้นนี้คือแผ่แห้งแท้ นะครับมันใหญ่ มันกลางออกแห้ง บางหน่วยก็สุกนะครับ อ่ากำลังเป็นในอยู่ก็มี แต่ส่วนมากยังเป็นดอกนะครับ หลายรุ่น ต้นเดียว ก็มีครับออกไปอีกประมาณ สอง สาม สี่ต้นก็ เป็นหนทางแล้วนะครับ บ่หลาย จากนี้นะครับ โอ้ส่วน ต้นนี้ก็อู้ โอเคเด้อครับนี่โอ้ยแถวนี้ ต้นนี้ด้านซ่อนข้างนี่คันคือต้นนี้ทุกต้นนี่ นะครับ โอ้ย กลางออกใหญ่ กว้างนะครับแต่ว่ามันก็เลียดพื้นอยู่ก็มี เป็นทรงพุ่มนะครับบ่ได้ขึ้นสูง แต่ว่าข้างกันมากับเป็น ซากแล้วครับ <laughs> ถือ แม่งจอแล้วครับนี่ นาซีดวงครับตายจังสีเลยนะครับ คันได้จอทั้งในละ ต้นนี้ก็มีห้อยถึกจอแน่ ก็มีการมาฟันออกก่อนนะครับ จักเอาทันบ่ทันนะครับ นี่ ที่แรกก็ปลูกเป็นแถวเบิดเลยครับ ปลูกเบิดนี่แหละแมงมันเจาะนะครับ ถึกด้วงเจาะตายไป นี่อาการเริ่มต้นครับเอาท่านกับท่าน บ่ทันมันก็เจาะไปเรื่อยนะครับ นะ เบิ่งอีกก่อน อ๋อ นี่จะธรรมดานะครับ มาจากด้านหน้า เริ่มตายมันตายไล่เป็นสีนะเขาเป็นต้นเป็นต้นไล่มานะครับอ่ะพอสิเห็น ครับสวนอ้ายทราย นะครับครับประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งบักมี่นะครับ กับบักไฟหน่อยหนึ่ง บางคนก็ว่าบักบักหยังบักละไมเพิ่นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง ต้นน้อยนี่ก็ กำลัง กำลังหลายครับ พันซอกออีหยังดอกเพิ่นว่า ในใหญ่ดีนะครับ นี่ครับก็สิมี บักลิ้นไม้ ลิ้นไม้ยังอยู่บ่อยู่อยู่นะครับ ลิ้นไม้ก็ หลายปีแล้วนะครับ มีบักหมี่นะครับยางยางปิดหน้าแล้ว อาจสิปิดแล้วนะครับ คิดว่า อาจสิบ่คุ้มค่ายางแล้ว เพราะว่าใบ ใบยางมันโลนเบิดแล้วนะครับมันเป็นใบใหม่เบิดละ ตอนนี้มีแต่สีอ่อนนะครับ ต้นนี้ก็ บักมี เป็นหลายแน่นะครับหน่วยหลาย นี่ครับที่เว้าถึง โอ้ ยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีแล้วอัพโหลดได้บ่เนาะ นะครับช่วงหนึ่งถ้ายาวแห้งก็ มีปัญหานะครับอ่ะ นี่ครับบางคนเอิ้นบักละไม้ว่าซั่น อ่ะบักหยังครับไผฮู้บอกแน่ แต่ว่าผมว่าบ่ได้กับบักไฟครับ ครับลาไปกับสวนอ้ายชายนะครับอยู่ในคม เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ